สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงใช้เวลาตลอดทั้งวันเกือบ สิบสอง ชั่วโมงในงานมหกรรมเอ็กซ์โปโลก สองพันสิบ ทอดพระเนตรศิลปะวัฒนธรรมและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่แต่ละประเทศนำมาจัดแสดงโดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านพลังงานสะอาดเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนบ่าย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาประเทศสหรัฐอเมริกา ศาลาประเทศสหรัฐอเมริกานำเสนอในหัวข้อการเผชิญกับความท้าทาย สื่อถึงความท้าทายในการรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีให้คงอยู่ ไปพร้อมๆกับการนำเทคโนโลยีมาปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนให้ดียิ่งขึ้น ที่ศาลานี้มีกำแพงน้ำตก แสดงเรื่องราวความคิดเห็นของชาวอเมริกัน เกี่ยวกับนวัตกรรม และการพัฒนาอย่างยั่งยืน บนหลังคาศาลามีสวนนิเวศ ภายในศาลานำเสนอความคิดของเด็กๆ ที่สะท้อนความบริสุทธิ์และพลังสร้างสรรค์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ใหญ่ ในการที่จะใช้สภาพแวดล้อมที่ดีทำให้โลกน่าอยู่ ตลอดจนเรื่องราวที่สะท้อนคุณค่าทางสังคม นวัตกรรม การพัฒนาอย่างยั่งยืน และการมุ่งทำงานเป็นทีม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นในเมือง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรวีดิทัศน์เรื่องมุมมองของเด็กต่อโลกในอนาคต สุนทรพจน์ของประธานาธิบดีบารักโอบามา และนางฮิลลารีคลินตัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา และวีดิทัศน์เกี่ยวกับความฝันที่จะสร้างสวนดอกไม้ข้างบ้านของเด็กอเมริกัน จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาประเทศเยอรมนี หัวข้อการนำเสนอของศาลาประเทศเยอรมนี คือความสมดุลของธรรมชาติกับเมือง โครงสร้างของศาลาประเทศเยอรมนี ประกอบสิ่งก่อสร้างสี่ส่วน ซึ่งมีรูปร่างแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่เมื่ออยู่รวมกันแล้วกลับสมดุล แนวคิดหลักของศาลาประเทศเยอรมนี ต้องการชี้ให้เห็นว่าสังคมเมืองสมดุลกับธรรมชาติได้กิจกรรมด้านต่างๆของสังคมเมืองจะเป็นไปกับธรรมชาติได้อย่างไร มีส่วนที่สอนให้คนรู้เข้าใจธรรมชาติเพื่อให้ดำเนินชีวิตกันได้อย่างกลมกลืน ศาลาประเทศเยอรมนีมีห้องแสดง interactive มีลูกโลกขนาดใหญ่แขวนอยู่กลางห้อง ลูกโลกนี้แปลและเคลื่อนไหวหมุนไปมาได้ตามเสียง ชี้ให้คนเห็นว่าโลกจะเป็นอย่างไร ทุกคนมีส่วนร่วมทำให้เป็น โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมขับร้องเพลงเยอรมันร่วมกับนักร้องประสานเสียงชาวเยอรมันด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาประเทศฝรั่งเศส ศาลานี้จะแสดงในหัวข้อเมืองที่เต็มไปด้วยความรู้สึก แสดงถึงการผสมผสานกันระหว่างความงามกับความทันสมัย ศาลาฝรั่งเศสเน้นการสร้างความรู้สึก ซึ่งสร้างสีสันให้ชีวิต ผ่านประสาทสัมผัส การชื่นชม การได้ยิน การดมกลิ่น การลิ้มรส และการสัมผัส ผู้ชมจะได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านี้อย่างเพลิดเพลิน เริ่มจากตัวอาคารใช้ตะข่ายคอนกรีตขนาดใหญ่หุ้ม สื่อถึงความทันสมัยของชีวิตในเมืองฝรั่งเศส ด้านล่างของศาลาตกแต่งด้วยต้นไม้เขียวขจี เพื่อช่วยลดมลพิษ และมีน้ำพุสร้างความสดชื่น จำลองเมืองในอนาคตแนวอาวองการ์ดที่มีสวนแบบฝรั่งเศสอยู่ภายใน ใช้วัสดุก่อสร้างและเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผลงานการดีไซน์ของชาร์คเฟอริเย่ด้านบนหลังคาจะเป็นสวนสำหรับนั่งจิบน้ำชายามบ่ายพร้อมกับชมทิวทัศน์โดยรอบมีรูปปั้นบุคคลสำคัญเช่นวิกเตอร์อูโกประดับ นอกจากนั้นภายในศาลายังมีงานศิลปะชั้นเยี่ยมของศิลปินเลื่องชื่อที่นำมาจากพิพิธภัณฑ์ในฝรั่งเศสมาจัดแสดงให้ชม ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาประเทศสเปน ศาลานี้นำเสนอในหัวข้อจากเมืองของบรรพบุรุษสู่เมืองของลูกหลาน ตัวศาลาออกแบบเป็นตะกร้าหวายสานจนมีผู้ขนานนามว่าศาลาตะกร้าทำขึ้นจากแผ่นวัสดุที่ทำจากหวายสีน้ำตาลและสีดำกว่า แปดพัน แผ่น สเปนมุ่งหวังให้ศาลานี้เป็นเสมือนสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ของสเปนกับจีนเข้าด้วยกัน เนื่องจากการสานทอเป็นประเพณีที่มีอยู่ทั้งในจีนและสเปน ภายในศาลามีห้องแสดงนิทรรศการสามห้องที่จะนำผู้เข้าชมก้าวข้ามกาลเวลาเพื่อชมพัฒนาการของเมืองในประเทศสเปน การจัดแสดงภายในห้องทั้งสามห้องนี้เป็นฝีมือของอิซาเบลโกเซ่ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังของสเปนห้องแรกนำเสนอวัฒนธรรมประเพณีและความภาคภูมิใจของสเปนตั้งแต่ระบำฟลามิงโกระบำประจำชาติสเปนปิกัสโซจิตรกรเอกของโลกการสู้วัวกระทิงนาดาลนักเทนนิสชื่อดังรวมถึงการที่สเปนครองแชมป์ฟุตบอลโลกในปีนี้ ห้องที่สองเสนอเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆในอดีต และห้องที่สามเสนอเรื่องราวชีวิตชาวสเปนในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีประติมากรรมรูปเด็กชื่อมิเกลินตั้งตระหง่านอยู่ตรงใกล้ประตูทางออกด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาประเทศเดนมาร์กศาลานี้จัดตามแนวคิดเมืองในเทพนิยายตัวศาลามีรูปร่างเป็นเกลียวสองชิ้นติดกันมีพื้นที่ให้ผู้ชมเดินขึ้นไปตามระเบียงทางเดินที่โค้งมนสูงจากพื้นราว สิบสอง เมตร ภายนอกศาลาใช้สีขาวสื่อถึงประเพณีการล่องเรือของชาวเดนิสและยังช่วยลดอุณหภูมิความร้อนให้ศาลา กลางศาลาเป็นสระจัดแสดงรูปหล่อนางเงือกที่โด่งดังอันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเดนมาร์กนับเป็นครั้งแรกที่เดนมาร์กนำรูปหล่อนางเงือกนี้ออกนอกประเทศ นิทรรศการที่จัดขึ้นภายในอาคารใช้เทคนิคนำเสนอแบบเทพนิยายเพื่อให้ผู้ชมย้อนกลับไปสัมผัสความรู้สึกในวัยเด็กแบ่งออกเป็นสามส่วนคือชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเดนิชเรื่องราวความบันเทิงต่างๆและเทคโนโลยีและชีวิตเมืองของเดนมาร์กในอนาคต นอกจากนี้ที่ชั้นบนของศาลายังมีรถจักรยานให้ผู้เข้าชมขี่ลงมาที่ชั้นล่างตามเส้นทางที่กำหนดเพื่อชมทิวทัศน์งานเอ็กซ์โปเป็นการส่งเสริมให้ประหยัดพลังงานและลดมลภาวะด้วย ต่อจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาประเทศอิตาลีศาลานี้นำเสนอในหัวข้อเมืองมนุษย์เป็นแรงบันดาลใจจากของเล่นเด็กที่มีลักษณะเป็นแท่งไม้ประกอบด้วย ยี่สิบ ส่วนย่อยซึ่งสื่อถึง ยี่สิบ อาณาเขตและความหลากหลายของเมืองในอิตาลีการออกแบบศาลามุ่งใช้พลังงานธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ รอบข้างของศาลาสามด้านจะมีระบบพ่นน้ำซึ่งจะสะท้อนแสงแดดเข้าสู่พื้นที่จัดแสดงและแสงอาทิตย์ยังสามารถลอดผ่านทางบานเกล็ดซึ่งสร้างโดยวัสดุพิเศษคอนกรีตโปร่งแสงผู้เข้าชมจะได้สัมผัสถึงการผสมผสานวัฒนธรรมเมืองผ่านสิ่งปลูกสร้างและการจัดแสดงต่างๆสไตล์อิตาลีเช่นตรอกเล็กๆสนามหญ้าและทางเดินในเมือง นอกจากนี้ผู้ชมยังจะได้ชื่นชมกับความสำเร็จในด้านต่างๆของอิตาลีไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีรถยนต์ดนตรีศิลปะและแฟชั่น ศาลาสุดท้ายที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรในวันนี้คือศาลาประเทศนอร์เวย์ ศาลานี้นำเสนอในหัวข้อนอร์เวย์พลังโดยธรรมชาติศาลาประเทศนอร์เวย์สร้างขึ้นจากไม้สนจำลองของนอร์เวย์และไม้ไผ่จากประเทศจีนเพื่อสร้างบรรยากาศอันชุ่มชื้นของป่าไม้ให้พื้นที่งานเอ็กซ์โป การสร้างสรรค์อาคารด้วยไม้จำลองนั้นเนื่องมาจากไม้เป็นวัสดุสำคัญของการก่อสร้างในประเทศนอร์เวย์และยังสื่อถึงการอยู่ร่วมกับธรรมชาติของคนนอร์เวย์อีกด้วย ในศาลาประเทศนอร์เวย์นั้นเสนอภาพและเสียงความสัมพันธ์จีนกับนอร์เวย์ทางวัฒนธรรมดนตรี ภาพ ชายหาด ป่าเขา และธารน้ำแข็ง ซึ่งแสดงถึงวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติของชาวนอร์เวย์แล้ว ยังเสนอเรื่องราวการพัฒนาอันยั่งยืนของเมือง ด้วยการนำเสนอเทคโนโลยีด้านพลังงานสะอาด เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ ด้วยรูปแบบการนำเสนอที่แตกต่างกันในช่วงกลางวันและกลางคืนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สนพระทัยเครื่องกรองน้ำ เทคโนโลยีของประเทศนอร์เวย์ ที่สามารถเปลี่ยนน้ำเสีย น้ำทิ้งให้กลับมาเป็นน้ำสะอาด ใช้อุปโภคบริโภคได้ เหมาะสมสำหรับใช้ในถิ่นทุรกันดาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรนิทรรศการของศาลาประเทศต่างๆ ในงานมหกรรม เอ็กซ์โปโลก สองพันสิบ ด้วยความสนพระทัย จนกระทั่งเวลาเกือบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จึงประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับโรงแรมแชงกรีล่าผู่ตงที่ประทับ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน